Angel Channel ขอเชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆ ประจำวันนี้ได้แล้วค่ะ
อารมณ์ดี <laughs>
เก่ง อันนี้
เปิดกำไร
ไป
ร่อนเอาไว้
bye bye นะครับทุกคน
ไม่บ่ายนะครับทุกคนไม่ได้อีกคนบอกเปิดกำไรแล้วโชว์แล้วนึกออกปะปิดแอร์อะไรได้เลยพี่พีกลับบ้านได้เลยเดี๋ยวหนูปล่อยแค่กำไรตรงนี้เล็กน้อยเพราะว่าเขากำลังไล่เก็บของพอดี
ขายได้
ครับ
อดได้เสื้อไม่เป็นไรนะกำไรทอรี่ค่ะของ
นี่อีก พรุ่งนี้
เขาบอกว่าเด็กชายพีทไม่อยากกลับบ้าน
พรุ่งนี้มีงานถ่าย YouTube ด้วยกันด้วยตั้งแต่เช้า <laughs> บุ๋มขยันเนาะ ขยันไหมคะ
ไม่ขยันค่ะ วิเวททอรี่อะแกแต่มันไซอะไรอะ
งองูหนึ่งสามสองหมดแล้วค่ะ
เออสวยนะ
ไซอะไรอะแก ใส่เองแล้วแหละเพราะว่าไม่รู้ไซแหวน
อะไรอ่ะ อ๋อเออใช่มันที่วัดแหวน
มีใครรู้ไหม
ห้าสิบสี่มาใส่ให้ตัวเอง
อืมมันคือที่นี่แหละ
อะไรเหรอ
ไปแล้วพี่พีมา
หา อุ๊ยยังอยู่ด้วยกันเยอะเลยสองพันหก
ในไกลเลยเอาไว้รอบหน้าเดี๋ยวดูก่อน
งองูหนึ่งสามหกหมดแล้วค่ะ
จริงๆเสื้อเหลือเยอะมากเลยนะ แต่ว่า
บ๊ายบาย
ขายไม่ไหวแล้วไปแล้วครับ
แหมนี่ขนาดเขาขายไม่ไหวเขาขายหมดแล้วไงเขาเลยบอกว่าขายไม่ไหว
มีอีกเป็นลังเลย
แล้วพี่พีรู้ไหมพี่เก่งพูดว่าอะไรวะคุณพีเอาไปขายเองนะคะ <laughs> เดวี่เดี๋ยวขอลองเช็คดูก่อนว่ามันมันซ้ำจริงหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่แน่ใจว่าซ้ำไหม ถ้าซ้ำก็ซ้ำสีทอง
อะไรผม
วิเวียนหนูไม่แน่ใจแต่ว่าไม่มีต่างหูเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวรอบหน้าเอาต่างหูออกมา
คนละแบบนี่ คิวเดี๋ยวคิวจะโรนนะจะยอม